Have a good day.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองทำนะครับ ในส่วนของชั้นวางของนะครับ โดยใช้งบประมาณ 780 บาท แบงค์เทามีทอนนะครับ โดยใช้กระเบื้องอยู่ 3 กล่องนะครับ ขนาด 60 คูณ 60 ราคา 540 บาทนะครับ กาวกระเบื้อง 2 หลอด 160 บาท กาวอะคริลิก 2 หลอด ราคา 80 บาทนะครับ รวมแล้วใบเทามีทอนนะครับ 220 บาทนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีห้องครัวแบบนี้นะครับ ใช้มาร่วม 20 ปีนะครับ ชั้นวางก็ผุพังไปตามกาลเวลานะ อย่างแรกนะครับ เราต้องทำความสะอาดก่อนเนาะทำความสะอาดพื้นที่เราจะทำนะครับ ให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วเราก็เริ่มเอากาวตะปูนะครับทาพื้นที่เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เริ่มบรรเลงเลยนะครับ ก็ใส่กาวนะครับ ที่กระเบื้องนะครับ ทุกจุดนะครับกาวตะปูนะครับ ใช้น้อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บความสวยงามโดยกาวอะคริลิกนะครับ กระเบื้องนะครับ วันนี้เราไปหากระเบื้องแถวร้านแถวบ้านเนาะ ชื่อร้าน VR นะโฆษณาให้เขาหน่อยนะครับ ก็ได้มา กล่องละ 169 บาทนะครับจำนวน 3 กล่อง ก็สีก็อาจจะไม่เหมือนกันนิดนึงนะครับ ก็บางอันบางลายมันก็จะเหลือแค่กล่องเดียวนะครับตอนนี้ที่ได้มาก็ 3 ลายนะครับ ก็เอามาลองทำดูนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำไปแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณ 40-50% แล้วนะครับ ก็ชั้นที่ 3 เราก็ลองผิดๆถูกๆนะครับ กระเบื้องเราใช้ลูกหมูนะครับ ในส่วนของการตัดนะครับ เราก็ลองทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะครับวันนี้เริ่มสตาร์ทตั้งแต่เที่ยงเนาะ ก็น่าจะเสร็จประมาณ ทุ่มหนึ่งพอดีนะครับ ก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับอยากลองทำดูนะครับก็ ลองไปซื้อดูนะครับ กาวตะปูนะครับก็มีคุณสมบัติในส่วนของการ เกาะติด แข็งแรงนะครับก็ จากทดลองก็แข็งแรงทนทานอยู่นะครับไม่ต้องใช้ปูนแล้วนะครับ กาวอะคริลิกนะครับ ก็ไม่เหมาะสำหรับการ ยึดติดนะครับก็เป็นการตกแต่งให้ ในส่วนของ กระเบื้องนะครับที่มีรอยร่องนะครับก็ สามารถเอามา ทำการตกแต่งได้นะครับ ก็ผลลัพธ์ที่เกิดมานะครับก็ดูดีขึ้นนะครับ ก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับจากเดิมนะครับ ก็สวยงามขึ้นนะครับพี่น้องคนไหนอยากลองทดลองไปทำดูนะครับ ก็ แนะนำให้ลองทำนะครับถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ ขอบคุณครับ ดูคลิปจบอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจ โอกาสหน้าจะมาทำคลิปให้ดูใหม่ครับขอบคุณครับ